สวัสดีค่ะ มาพบกับ 10 คัมภีร์นักขายผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกกันอีกเช่นเคยนะคะ หรือ The Greatest Salesman in the World นะคะ วันนี้เสนอเป็น EP ที่ 10 เป็นคัมภีร์ม้วนที่ 3 นะคะ ฉันจะยืนหยัดจนสำเร็จ ในโลกตะวันออก พวกวัวหนุ่มจะถูกทดสอบก่อนเข้าสังเวียนต่อสู้ด้วยวิธีดังนี้ แต่ละตัวจะถูกนำมาเข้าสังเวียน แล้วปล่อยให้พุ่งเข้าใส่พิคาดอร์ ผู้คอยแทงวัวด้วยหอก ความกล้าของวัวถูกวัดด้วยจำนวนครั้งที่มันเต็มใจพุ่งชน แม้จะเจ็บจากคมหอก จากนี้ไปฉันจะสำนึกว่า ทุกๆวันฉันก็ถูกทดสอบจากชีวิตในแบบเดียวกัน ถ้าฉันยืนหยัด ถ้าฉันพยายามต่อไป ถ้าฉันพุ่งไปข้างหน้าเรื่อยๆ ฉันจะสำเร็จ ฉันจะยืนหยัดจนสำเร็จ ฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อความพ่ายแพ้ ไม่ได้มีความล้มเหลวในสายเลือด ฉันไม่ใช่แกะที่ต้องรอโดนคนเลี้ยงกระทุ้ง ฉันคือราชสีห์และฉันปฏิเสธที่จะพูด เดิน และนอนรวมกับฝูงแกะ ฉันจะไม่ฟังพวกขี้แงและขี้บ่น เพราะเชื้อโรคของเขาติดต่อได้ง่าย จงปล่อยให้พวกนั้นสุงสิงกับฝูงแกะไป โรงเชือดสัตว์แห่งความล้มเหลวไม่ใช่ชะตาของฉัน ฉันจะยืนหยัดจนสำเร็จ รางวัลต่างๆของชีวิตอยู่ที่ปลายการเดินทางแต่ละครั้ง ไม่ใช่อยู่ใกล้จุดเริ่มต้น ฉันไม่ได้รับอภิสิทธิ์ให้รู้ว่ามีกี่ก้าวที่ต้องเดินกว่าจะถึงเป้าหมาย ฉันอาจต้องพบความล้มเหลวจนถึงก้าวที่ 1,000 แต่ความสำเร็จซ่อนอยู่หลังทางโค้งถัดไป ฉันจะไม่มีวันรู้เลยว่าความสำเร็จอยู่แค่เอื้อม จนกว่าจะผ่านโค้งนี้ไป ฉันจะเดินต่อไปอีกหนึ่งก้าวเสมอ ถ้ามันไม่ได้ผล ฉันก็จะเดินอีกก้าวและอีกก้าว จริงๆแล้วการก้าวเดินทีละก้าวไม่ใช่เรื่องยาก ฉันจะยืนหยัดจนสำเร็จ จากนี้ไปฉันจะถือว่าความพยายามในแต่ละวันเป็นเสมือนการหวดขวานหนึ่งครั้งใส่ต้นโอ๊กยักษ์ หวดครั้งแรกอาจไม่ทำให้ต้นไม้สะเทือนแม้แต่น้อย หรือแม้แต่หวดครั้งที่สองและสาม การหวดแต่ละครั้งอาจดูเหมือนไร้ค่าและไม่ได้ผล จากการระดมหวดอย่างจ้อยๆนี่แหละ จะทำให้ต้นโอ๊กใหญ่หักโค่นได้ในที่สุด ความพยายามต่างๆของฉันในวันนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกัน ฉันจะเป็นดั่งสายฝนที่ชะล้างภูเขาหายไปทั้งลูก ดังมดที่กินเสือทั้งตัว ดังดวงดาวที่ทำให้โลกสว่างไสว ดังทาสผู้สร้างพีระมิด ฉันจะสร้างปราสาทของฉันจากอิฐทีละก้อน เพราะฉันรู้ว่าความพยายามเล็กๆซ้ำๆจะทำให้ทุกสิ่งลุล่วง ฉันจะยืนหยัดจนสำเร็จ ฉันจะไม่มีวันคิดถึงความพ่ายแพ้ และจะลบคำว่า ล้มเลิก ทำไม่ได้ ไม่สามารถ เป็นไปไม่ได้ ไม่มีทาง ไม่น่าจะเป็นไปได้ ล้มเหลว ไม่ได้ผล สิ้นหวัง และท้อถอย ออกจากพจนานุกรมของฉัน เพราะคำเหล่านั้นเป็นของพวกคนเขลา ฉันจะหลีกเลี่ยงความสิ้นหวัง แต่หากฉันต้องติดเชื้อโรคทางจิตนี้ ฉันจะทำงานต่อไป ทั้งๆที่รู้สึกสิ้นหวัง ฉันจะทำงานหนักและยืนหยัด ฉันจะมองข้ามอุปสรรคที่เท้า และจ้องตาไปที่เป้าหมาย เพราะฉันรู้ดีว่าที่ปลายทางของทะเลทราย มีหญ้าสีเขียวงอกงาม ฉันจะยืนหยัดจนสำเร็จ ฉันจะพึงจำกฎแห่งค่าเฉลี่ย ที่มีแต่โบราณและประยุกต์ใช้เพื่อประโยชน์ของฉัน ฉันจะยืนหยัดด้วยความรู้ที่ว่า ทุกครั้งที่ขายไม่ได้ จะเพิ่มอัตราความสำเร็จในการพยายามครั้งถัดไป ทุกคำว่าไม่ที่ฉันได้ยิน จะนำฉันเข้าใกล้คำว่าตกลง ทุกหน้าบึ้งที่ฉันพบ ก็แค่เตรียมฉันให้พร้อม รับรอยยิ้มที่กำลังมา ทุกความโชคร้ายที่ฉันเจอ มีเมล็ดพันธุ์ของความโชคดีแห่งวันพรุ่งนี้ ฉันต้องมีคืนที่มืดมิด เพื่อที่จะได้รู้ค่าของแสงตะวัน ฉันต้องล้มเหลวบ่อยครั้ง เพื่อที่จะสำเร็จเพียงครั้งเดียว ฉันจะยืนหยัดจนสำเร็จ ฉันจะพยายาม พยายาม และพยายามอีก ฉันจะคิดว่าทุกอุปสรรคเป็นแค่ทางอ้อมไปสู่จุดหมาย และแค่ความท้าทายในอาชีพ ฉันจะยืนหยัดและพัฒนาทักษะต่างๆ เหมือนดั่งชาวเลพัฒนาฝีมือ โดยเรียนรู้การรับมือกับแต่ละพายุ ฉันจะยืนหยัดจนสำเร็จ จากนี้ไป ฉันจะเรียนรู้และปฏิบัติอีกเคล็ดลับ ที่คนเก่งเขาทำกัน เมื่อจบวันไม่ว่าวันนั้นสำเร็จหรือล้มเหลว ฉันจะพยายามขายให้ได้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อใดที่ความคิดบอกร่างอันอ่อนล้าว่าอยากกลับบ้าน ฉันจะไม่ยอมและจะพยายามอีกครั้ง ฉันจะพยายามอีกครั้งหนึ่งเพื่อปิดการขายด้วยชัยชนะ และถ้าล้มเหลว ฉันจะพยายามอีกครั้ง ฉันจะไม่มีวันอนุญาตให้วันใดจบลงด้วยความล้มเหลว แต่ฉันจะปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จของพรุ่งนี้ และกอบโกยข้อได้เปรียบมหาศาลเหนือพวกที่ทำงานเช้าชามเย็นชาม เมื่อคนอื่นหยุดดิ้นรน ฉันจะเริ่มกอบโกยความสำเร็จที่ปลูกเอาไว้ ฉันจะยืนหยัดจนสำเร็จ และฉันจะไม่อนุญาตให้ความสำเร็จของเมื่อวานล่อลวงให้ฉันผยองในวันนี้ เพราะสิ่งนี้คือรากฐานที่สำคัญของความล้มเหลว ฉันจะลืมสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว ไม่ว่าจะดีหรือร้าย และต้อนรับวันใหม่ด้วยความมั่นใจว่า วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตฉัน ตราบเท่าที่ฉันยังมีลมหายใจ ฉันจะยืนหยัด เพราะตอนนี้ฉันรู้กฎความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ข้อหนึ่งคือ ถ้าฉันยืนหยัดนานพอ ฉันจะชนะ ฉันจะยืนหยัด ฉันจะชนะ